สักสองสามวัน คนดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยข้ามวันแล้วไปอยู่บ้านมัน แล้วบอกให้รีบตามมันและขึ้นบ้านไปก่อน จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีนักกินก็ต้องเธออยู่ในห้องนอนไอ้เราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ต้องไกลไม่รู้ว่าเสียงอะไร จะมีว่าคือจิ้งจกสดต้องโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่ตุ๊กแกคือตุ๊กโตจะมีว่าคือจิ้งจกสดต้องโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่ตุ๊กแกคือตุ๊กโต
เราไม่ได้เมานะครับแต่ว่าพวกเราร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมบ้านเรา
บังไฟแตกครับพี่น้อง จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักกินแต่ต้องตายอยู่ในห้องนอน ไอ้เราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปมันทำไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรอาตุ้มตุ้มตุ้มแตกจะตุ้มมาคือที่ตกเสียงต้องโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่ตุ๊กแกคือตุ๊กโตจะตุ้มมาคือที่ตกเสียงต้องโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่มึงรู้ตุ๊กแกคือตุ๊กโต
ขอเสียงคนรักกันหน่อยแล้ว
ก็เลยหลับไปจนถึงทอดแจ้งเลย
เช้าเลย
มาก็ยังไม่เคยจิ้งจกตุ๊กแกเต็มเลยน่ากลัวแต่ก็ขำแล้วไปขึ้นดอยได้ไปไหวพระรู้กับเมืองด้วยนะรู้ก็ตั้งสองคำ
สามคำ
คิดคิดไปแล้วมันก็ขำไอที่ว่าสองคำคือขี้เกียจกับแกจะเป็น
จิ้งจกโตต้องโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่มึงรู้ตุ๊กแกคือตุ๊กโตจะจิ้งจกจิ้งจกสวนต้องโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่มึงรู้ตุ๊กแกคือตุ๊กโต เบาๆกันนะครับขอเสียงคนที่รักเดียวหน่อยเลย โอเคนะครับเราจะไม่ไปตามสถานการณ์นะครับสถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่